เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นสไตล์มินิมอลครับ สวยงามพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตกแต่งให้แล้วเรียบร้อย สภาพดีมากๆครับ เจ้าของบอกว่าซื้อบ้านโครงการนี้ครับ สามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย มีของแถมเพียบ พร้อมอยู่ครับ บ้านพร้อมอยู่ เจ้าของช่วยทุกเคสนะครับ ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วย ราคาประเมินสูงครับ มีเงินทอนเป็นแสนสองแสนบวกบวกเลยครับ เอาไปเป็นค่าตกแต่งบ้าน บ้านทรงปั้นหยาแต่งสไตล์มูจิมินิมอล ตกแต่งไว้แล้วครับ สวยมาก พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ภายในมีสองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงครับ พื้นที่กว้างขวางมาก น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ พันเปอร์เซ็นต์ ห้องครัวสไตล์มินิมอล ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีหลายแปลงหลายราคาครับ มีเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบสี่ ตารางวา ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท มี ห้าสิบ ตารางวาก็มีนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ เลือกได้เลยครับ พื้นที่เยอะ พื้นที่น้อย ราคาสูง ราคาน้อยนะครับ ราคาล้านกว่าๆบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นี่ก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ราคานี้ เนี่ยตัวบ้านตอกเสาเข็มทุกหลังครับ วางระบบป้องกันปลวก ผ้าม่านทั้งหลัง ค่าจดจำนอง เครื่องทำน้ำอุ่น โซฟา โต๊ะกินข้าว เตียงนอน จัดสวนหน้าบ้านให้ด้วย เฟอร์นิเจอร์ก็แถมให้ครบครบ สวยงามมากครับ บริเวณภายนอกครับ ด้านนอก หมายถึงด้านนอกตัวบ้านครับ ก็ไม่แออัด ไม่วุ่นวายครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะ บรรยากาศดี โอโซนบริสุทธิ์ เงียบสงบ ไม่แออัดครับ ห่างจากเซเว่นแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่เปลี่ยวไม่กันดาร หาของกินง่าย ห่างสนามบิน สิบ นาที มหาลัยขอนแก่น สิบห้า นาที ห่างบขส สิบห้า นาทีครับ แห่งนี้จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ